เมื่อซันกะเปิดกล่องชุดคอสเพลย์ oh my god พระเจ้าช่วย มีกกน G-string ด้วยอะเอาโบอะไรเนี่ย ทั้งยาวทั้งใหญ่โหยม่วนคักๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับเกม NIKKE กับน้องโดโรธีถวิลหาวันวาน ชิ้นแรกจะเป็นกระโปรงสุ่ม feel เหมือนได้สวมบทบาทเป็นแดนเซอร์เลยอะทุกคน พักเหนื่อยกินขนมเอาแรงสักครู่แป๊บ ร้านมีแถมขนม และก็เน็ตคุมผมมาให้ด้วย และพ็อปประดับชุดคือโคตรเยอะมาก ชิ้นแรกที่เราเจอจะเป็นโบติดด้านหลัง คือมันยาวกว่าตัวซันกะอีกอะมีถุงน่องกิ๊บติดผมพร้อมประดับคอ แต่คือโคตร peak มียันกางเกงใน G-string อะแก อันนี้จะเป็น prop ประดับข้อมือ สายรัดชุด สายใส่ที่คาดผม prop ประดับวิกสายรัดถุงน่อง เข็มกลัด ส่วนเรื่องชุดคือ detail โคตรสวย ผ้ามีความวิงวิงเล่นแสง มาพร้อมกับรองเท้าสุดหวานแหวว และก็มีปีกนางฟ้า วิกผมก็คือดีคือปังมาก finish character ก็เป็นแบบ